สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยมีรถตู้นะครับนำเสนอนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ประเทศไทยนะครับ ปลดล็อกแล้วนะครับ สำหรับทัวร์ท่านใดสนใจหรืออยากใช้งานนะครับ มีให้เลือกอีกแล้วนะครับ ผมเป็น HYUNDAI H-1 นะครับ ตัว Deluxe นะครับผม นี่ครับผม ปี 2015 นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้มานำเสนอเลยครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ สภาพนี้เลยนะครับ สวยๆเลย ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับได้แม็กเดิมๆเลยนะครับแม็กอลลอยเลยนะครับของฮุนไดเลยนะครับ4ล้อนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อฮุนไดนะครับ โชว์ให้เห็นเลยนะครับ สีนะครับ เซลล์บอกได้เลยนะครับนี้สีเดิมทั้งคันนี่ สวยงามมาก ด้านหลังนะครับนี่โลโก้ Hilux เอ้ยฮุนได H1 ตัว Deluxe นะครับผม Deluxe เลยสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตรงนี้กันนะครับผม นี่ สวยมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูดูภายในกันสิ นะครับ ว่าน่าใช้แค่ไหน นี่ นะครับผมภายในนะครับ เป็นโทนสีเบจนะครับ สวยงามมากเลย นี่เบาะหนังนะครับ สวยงามมาก ปฏิพัฒน์ออโต้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ มีแต่รถสวยๆให้นะครับผม HYUNDAI H1 นะครับ ปี 2015 นะครับ ตัว Deluxe นะครับผม ปฏิพัฒน์ออโต้เราขายอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย